นครหลวงเวียงจันทน์เต็มไปด้วยการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดหลังจากลาวเตรียมความพร้อมในการเปิดประชุมสุดยอดอาเซียนครับ ทางการลาวได้ระดมกำลังทหารและรถหุ้มเกราะประจำการทั่วบริเวณเพื่อคุ้มกันความปลอดภัยให้ผู้นำประเทศสมาชิกและประเทศคู่เจรจา ขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนก็ร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการประชุมสุดยอดครั้งที่ 44 และครั้งที่
Now may I count to three?
45 ในวันที่ 9 ถึง 11 ตุลาคมนี้นะครับ
Once again, one,
โดยเสลิมไซกรมสิทธิ์รัฐมนตรีต่างประเทศลาวก
two, three.
ล่าวเปิดการประชุม
Now ASEAN please.
พูดถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในเชิงภูมิรัฐศาสตร์
One,
Our meeting is held when the region and the world continue to face with rapidly changing and complex geopolitical and geoeconomic landscape that presents both opportunity and challenges. ASEAN concerted effort is needed to respond proactively and effectively to these challenges.
ด้านรัฐบาลทหารเมียนมาได้ส่งอ่องจ่อโมปลัดกระทรวงการต่างประเทศเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนเป็นครั้งแรกในรอบ 3 ปีนะครับหลังจากเมียนมาไม่ส่งผู้แทนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองเข้าร่วมการประชุมตามมติของที่ประชุมอาเซียนเมื่อกลางเดือนตุลาคมปี 2021 ความเคลื่อนไหวในครั้งนี้มองว่าเป็นสัญญาณให้ เห็นการยอมรับฉันทามติ 5 ข้อที่มินอองไลน์เห็นชอบร่วมกับผู้นำชาติสมาชิกอาเซียนก่อนหน้านี้ด้วยครับ รัฐบาลทหารเมียนมา ก็เคยออกคำเชิญให้กลุ่มต่อต้านร่วมเจรจาหาทางออกหลังจากความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายยืดเยื้อมานานกว่า 3 ปีนะครับในขณะที่กองทัพเมียนมาสูญเสียฐานที่มั่นหลายจุดให้กลุ่มต่อต้านนับตั้งแต่พันธมิตร 3 ภราดรภาพเปิดปฏิบัติการ 1027 เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ด้านอินโดนีเซียก็เป็นเจ้าภาพจัดประชุมเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาร่วมกับอาเซียนสหภาพยุโรปสหประชาชาติและกลุ่มต่อต้านด้วย ความขัดแย้งในเมียนมาถือเป็นวาระหลักวาระหนึ่งในการประชุมนัดนี้ครับท่ามกลางความไม่ลงรอยกันของสมาชิกในการแก้ปัญหาดังกล่าวอย่างอินโดนีเซียมาเลเซียและฟิลิปปินส์เรียกร้องให้ใช้มาตรการแข็งกร้าวในขณะที่อีก 6 ประเทศที่เหลือยังคงสงวนท่าทีต่อความขัดแย้งในครั้งนี้ ขณะที่ไทยก็ต้องอ้าแขนรับผู้ลี้ภัยความขัดแย้งหลายพันคนจากเมียนมา แล้วก็ได้ร้องขอให้อาเซียนหันมาดำเนินมาตรการที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ วันนี้มีความเคลื่อนไหวจากนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรที่ระบุว่าอาเซียนจะต้องมีบทบาทในการฟื้นฟูสันติภาพในเมียนมาเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โดยไทยจะประสานงานกับมาเลเซียประธานอาเซียนในปีหน้าเพื่อใช้กลไกทางการทูตในการแก้ปัญหาความขัดแย้งในเมียนมาด้วยครับ อดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศได้ให้สัมภาษณ์ในรายการเทพชัยทอล์กนะครับเกี่ยวกับบทบาทของไทยในประเด็นนี้ครับ
นะครับ
ครับคุณเสียศักดิ์เองก็ติดตามเรื่องนี้มาใกล้ชิดช่วยคุณปานปรีอยู่ด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับถ้าจะมีคำแนะนำให้กับรัฐบาลคุณแพทองธารในปัจจุบันเนี่ยเรื่องเมียนมาเนี่ยจะแนะนำยังไงได้
ผมว่าคือเมียนมาเป็นเรื่องของความมั่นคงของไทยโดยตรงนะครับ มีผลกระทบระยะสั้น มีผลกระทบระยะยาว
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยต้องพร้อมที่จะขับเคลื่อน นะครับ แล้วก็มาอยู่ในแนวหน้า
ครับ
นะครับในการแก้ไขปัญหาภายในของเมียนมา
ครับ
นะครับ แล้วบทบาทของไทยเนี่ยผมคิดว่าเราทำได้
อืม
ถ้าเรามีทิศทางที่ชัดเจน
ครับ
ถ้าเรามีการพูดคุยข้างในของเรา
อืม
เพราะผมจะบอกเสมอเลยหน้าที่ของไทยเนี่ยที่ผมสังเกตเลย พอเราเริ่มขับเคลื่อนเนี่ยหลายประเทศเขาจะมาคุยกับไทยเพราะเขามีความสบายใจในการคุยกับไทย
ครับ
นะครับ แล้วเขาคิดว่าประเทศไทยเนี่ยสามารถเป็น honest broker ได้
สำหรับทะเลจีนใต้ก็ถือเป็นประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งในการประชุมครั้งนี้นะครับหลังจากเรือจีนกับเรือฟิลิปปินส์เผชิญหน้ากันรุนแรงในพื้นที่พิพาทครับโดยจีนอ้างกรรมสิทธิ์ครอบคลุมพื้นที่มากกว่า90%ของน่านน้ำในทะเลจีนใต้จนนำไปสู่ข้อพิพาทกับประเทศในอาเซียนทั้งมาเลเซียบรูไนเวียดนามรวมทั้งฟิลิปปินส์ด้วยครับ